I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah yeah I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับน้องโอนะครับผมจากเพจขายบ้าน ระยอง-ชลบุรีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่นะครับอ่างดอกไก่นะครับผมที่บอกเลยว่านะครับผมบรรยากาศนี้บอกเลยได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ ตกปลานะครับผมสามารถหว่านแหได้นะครับผมใส่เบ็ดได้นะครับผมบอกว่าเลยนะครับผมตรงนี้เป็น แบบ อันนี้เขาพากันตกนะครับผมมีปลานิลนะครับผม ปลาช่อนก็มีนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็อีกที่หนึ่งนะครับผมที่บอกว่าเป็นที่พักผ่อนนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผมที่อยู่แถวนะครับปลวกแดงนะครับผมบอกเลยนะได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับผมสามารถมาพักผ่อนกันได้นะครับผมวันนี้นะครับผม พามาดูวิวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับบ้านนะครับผมที่ใกล้ธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับผมสามารถขี่รถมานะครับเพียงห้านาทีนะครับสำหรับท่านใดที่ทำงานนะครับผมอยู่แถวอมตะซิตี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับผมหรือว่าเหมราชนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้นะครับผมมีแหล่งอำนวยความสะดวกแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบหว่านแหตกปลานะครับผมแนะนำเลยนะครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับผมไปเลยครับ
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼.
ก่อนจะไปก็ขอเก็บภาพนะครับผมให้ดูก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นภาพของเรานะครับอันนี้ก็มี ที่ตกปลานะครับผมที่พากันมาตกปลานะครับตอนนี้พี่เขากลับแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับผม บรรยากาศนี่บอกเลยว่าดีมากนะครับผม
수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can
ผมเป็นบรรยากาศเนี่ยผมของขอบอ่างดอกไก่เนี่ยผมเรามีถนนให้ด้วยเนี่ยผมมีเส้นเนี่ยผมสำหรับปั่นจักรยานเนี่ยผมรับลมนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับเย็นสบายนะครับผมได้วิวสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับผมและท่านใดนะครับผมที่อยากได้ วิวแบบนี้นะครับผมมีบ้านนะครับใกล้ขอบอ่างนะครับผ่อนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผม
나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah.
โอเคครับผมและนี่ก็เป็นนะครับโครงการนะครับผมที่หลังจากที่เราขี่รถมานะครับสามนาทีนะครับผมเป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับผมขนาด สามสิบสาม ตารางวานะครับผมเปิดถนนกว้างให้นะครับผมถึง แปด เมตรเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นเหล็กนะครับผมทาสีให้อย่างดีเลยนะครับผมนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับผมปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผมมีหลังคาโรงจอดรถให้เรียบร้อยเลยนะครับผมหลังคาจงโรงจอดรถก็มีให้เรียบร้อยนะครับติดไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับนะครับใส่ก๊อกน้ำนะครับผมสามารถล้างรถนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีรถนะครับในบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านของเราเองนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับเอามาจัดสวนได้เลยนะครับมีพื้นที่สำหรับจัดสวนให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับผม พื้นนะครับเราก็ยกให้ถึงสองระดับเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับขนาดนะครับผมสองเมตรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะครับมีฝ้าลงไปด้วยนะครับผมดาวได้ถึงสี่ดวงด้วยกันนะครับผมมีบานหน้าต่างสองบานด้วยกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นนะครับผมเลยผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอนกันเลยนะครับผมนี่เนี่ยผมเป็นห้องนอนของเราเนี่ยบอกเลยว่ากว้างมากเลยนะครับผมขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรสี่เมตรได้เลยนะครับผมมีบานหน้าต่างนะครับสำหรับเปิดระบายอากาศถึงสี่บานด้วยกันนะครับผมบอกเลยว่าได้บรรยากาศนะครับห้องนอนก็กว้างนะครับห้องโถงก็ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่สองกันเลยนะครับผมบ้านเรานี่บอกเลยตอบโจทย์มากๆนะครับบ้านเดี่ยวขนาดสามสิบสามตารางวานะครับเดินได้รอบบ้านนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะครับผมนี่เลยนะครับ อันนี้ก็กว้างมากๆเลยนะครับห้องน้ำก็สามารถนะครับอาบน้ำได้สบายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับกระจกเงานะครับผมอันนี้ก็เป็นนะครับฝักบัวสแตนเลสนะครับไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะครับผม นี่นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมปูกระเบื้องนะครับผมให้เต็มเลยนะครับผมในห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องครัวกันเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับผมตรงนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะครับผมนี่เลยนะครับผมเราจะมีที่ระหว่างนะครับกั้นนะครับผมห้องครัวให้ด้วยนะครับมีบานหน้าต่างนะครับสำหรับเวลาทำกับข้าวทำอาหารนะครับผมเปิดระบายอากาศนะครับผม ระบายกลิ่นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานล้างถ้วยล้างผักนะครับได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับผมที่เก็บของนะครับผมเราก็มีให้นะครับผมนี่เลยนะครับที่เก็บของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องน้ำรับแขกนะครับผมอันนี้เป็นห้องน้ำรับแขกนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นห้องน้ำรับแขกของเรานะครับผมบอกเลยว่ากว้าง พอดีเลยนะครับผมสามารถนะครับผมมีติดสุขภัณฑ์ให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับกระจกเงานะครับราวตากผ้าสแตนเลสนะครับมีให้เรียบร้อยเลยนะครับผมติดสุขภัณฑ์ให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะครับแล้วก็ฝักบัวสแตนเลสนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังนี้เนี่ยผ่อนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะครับผมวิวเขาๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใกล้อ่างดอกกายนะครับผมเพียงสามนาทีเท่านั้นเองนะครับสามารถลัดออกอ่างดอกกายได้นะครับออกปลวกแดงได้ออกแม่น้ำคูได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่อมตะซิตี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอมตะซิตี้นะครับผมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับผม แอล จี คลองก่ำนะครับผมสามารถนะครับผมมาซื้อบ้านตรงนี้นะครับได้บรรยากาศตรงนี้นะครับผมสามารถไปตกเบ็ดนะครับผมยามวันหยุดได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับนะครับผมและนะครับผมใกล้โรงเรียนนะครับนิคมสร้างตนเองนะครับผมแล้วก็วัดวังประดู่นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมมีแหล่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าง ซี เค นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตลาดนะครับออกไปนะครับผมตรงข้ามซอยห้านะครับเป็นตลาดเปิดใหม่นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่หาบ้านอยู่นะครับผมสามารถติดต่อมาทางผมได้นะครับปฏิภาณฐานพิเศษนะครับผมศูนย์ เก้า สามนะครับศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับผมฟังอีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับ Facebook นะครับผม ปฏิภาณฐานวิเศษนะครับผมฟังอีกครั้งนะครับ Facebook เป็นภาษาไทยนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากติดต่อมาทางผมนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมพามาดูแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมวันนี้ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขนะครับในการเลือกซื้อบ้านนะครับผมจะไปซื้อบ้านยังไงนะครับผมหรือจะสอบถามนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับผมปรึกษานะครับผมบ้านกู้ยังไงนะครับผมยื่นเอกสารอะไรนะครับมีหนี้นี่หนี้เสียนะครับผมเราสามารถปรึกษาได้นะครับผมรับปรึกษานะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게 yeah. Hey hey yeah, yeah. Hey hey yeah, yeah. Hey hey yeah. 수 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서투.